ก็อันนี้นะครับ ก็ ไอที่หลุดไปตะกี้ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือว่า กล้องมันดีดเองนะครับ มันเกิดจากการสะเทือน นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นการ์ตูน นะครับ
ท่านนายก
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างในก็จะเป็นการ์ตูนสีครับ สีทั้งเล่มนะ ส่วนกล่องเนี่ย ผมจะให้ดูเลย กล่องจะเป็นแบบนี้ จุบ ก็ อย่างนี้ครับ โอเค จะบอกด้านข้างกล่องนะ โปรดดูกันด้วยนะจ๊ะ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ลูกเล่นของ ซุปเปอร์แมนนะครับ เลโก้ซุปเปอร์แมน Man of Steel นะครับ ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ อ๋อ รีบดึงไปไหนเนี่ย จบแค่นี้ครับ จบจริงๆนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ครับ